โปรโฮมโปรพ่อใหญ่เพิ่นไปก่อนแล้วล่ะเพิ่นไปเบิ่งอันอุปกรณ์เฮ็ดงานของเรานะคะ ทุกคนสาวเดือนก็สิไปร้านอาหารนุ้ยน้อยสวัสดีค่ะมากับนุ้ยน้อยโอ้สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามหันมาพี่โอ้ย
สวัสดีค่ะ
อะไรคะอะไรไม่ชอบอะไรจ๊ะไม่ชอบอะไรจ๊ะ
ไม่ชอบ
เออบ่เป็นหยังดอก เขาเจ้าบ่เห็นดอก เออ อยากอายนมน้อยเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าคอเสื้อกว้างพี่น้องนะคะ อยากอายนมน้อยบ่ลูกฮะอายนมน้อยเอาดึงขึ้นอยากอายนมน้อยก็ได้อันเด็กพี่น้องเพิ่นอยากอาย อายนมน้อยน้อยๆก็ฮู้จักอยากอายนมน้อยเข้า
ทุกคนนะเนี่ย
หอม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 
หอม
อ่า
แม่ผม
ค่ะค่ะหอมเออบรรยากาศภายในโฮมโปรนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ ไปรออันพ่อใหญ่อยู่อันร้านอาหารนะคะทุกคนไปนั่งรอเพิ่นอยู่หันละแป๊บนึงนะคะดึงแต่คอเสื้อเพิ่นขึ้นอยากอายพี่น้องป้องปายนะคะวันนี้เอ่อเป็นวันอาทิตย์คนหลายนะคะทุกคนค่ะนะคะอ่ะไปใส่แล้วอ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วๆนุ้ยน้อยย่างพี่น้องนุ้ยน้อยย่างจุ๋ย <laughs> รอร้านอาหารร้านเดิมร้านเก่านะคะทุกคนค่ะโอ้คนหลายพี่น้องรู้สึกว่าโต๊ะบ่ว่างเออว่างอยู่ว่างอยู่โต๊ะว่างอยู่นะคะโต๊ะว่างพอดีเลยเอาวันนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะนุ้ยน้อยสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีค่ะก่อนอะสวัสดีค่ะ